วันนี้เราจะมาติดตั้งป้ายไฟ LED ให้กับร้านขายยา บริเวณที่ติดตั้งจะอยู่ตรงริมถนน ป้ายไฟจะแสดงผลสองข้างแบบนี้ค่ะ ป้ายไฟนี้สามารถใส่ข้อความผ่านมือถือได้เลย ติดตั้งภายนอกไม่ต้องกังวลเรื่องฝนตกเลยค่ะ ร้านขายยานี้จะอยู่ตรงริมถนนด้วยรถผ่านไปผ่านมาสองฝั่งจำเป็นที่จะต้องมีป้ายที่ทำให้ผู้คนผ่านไปผ่านมาเห็นว่าตรงนี้มีร้านขายยาอยู่ และป้ายไฟ LED รุ่นนี้สามารถใส่ข้อความได้ไม่จำกัด สื่อข้อความโปรโมชั่นต่างๆ ชื่อร้าน เวลาเปิดปิด ช่วยทำให้ลูกค้านี้ทราบข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว และด้วยลูกเล่นและแสงสว่างของป้ายไฟนี้ จะทำให้ลูกค้าเห็นว่าตรงนี้มีร้านขายยาอยู่ และการติดตั้งป้ายไฟที่โชว์สองหน้านี้ เหมาะสมมากๆเลยค่ะทำให้คนที่ผ่านไปผ่านมาทั้งสองฝั่งนี้เห็นว่าตรงนี้มีร้านขายยาอยู่ ป้ายไฟนี้สามารถแสดงผลได้ทั้งวันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน และที่สำคัญนะคะ ตอนกลางคืนนี้ป้ายไฟจะช่วยทำให้ผู้คนเห็นทางเข้าออกหรือสัญญาณต่างๆ ได้อย่างดี วันนี้หากคุณเป็นเจ้าของร้านที่อยากทำหน้าร้านให้สวยงาม โดดเด่นและมองเห็นง่าย ช่วยดึงดูดลูกค้าหรือผู้คนที่ผ่านไปผ่านมา สามารถติดต่อได้เลยนะคะ บริษัทมีทีมติดตั้งทั่วประเทศเลยค่ะ